ก็ทั้งหมดนั้นมันมาตอนไหนด้วยความบังเอิญไม่รู้ ตอนแรกว่าฉันนั้นยังไม่ค่อยมั่นใจรักใช่ไหม ลองนึกอีกครั้ง นี่แหละความรักแท้มีจริง และฉันตอนนี้ใจมันสั่นไหวมากขึ้นมากมายตัวฉัน เมื่อเธอมองฉันก็เอาเธอยิ้มโดยตัวเธอไม่รู้กว่าที่จะรู้เธอก็รักฉันหมดทั้งใจ ตกลงรักฉันเป็นไงรู้หรือเปล่าเธอจะละลายด้วยความรักฉันนั้นทั้งหมดใจ ตกหลุมรักฉันเป็นไงรู้หรือเปล่าเพียงเธอมองมาก็ทำให้เธอรักฉันหมดใจ See my eyes ตกหลุมรักฉันใช่ไหม See my eyes ตกหลุมรักฉันทั้งใจ ฉันความรักคงเป็นเพราะโชคชะตาที่คิดเอาไว้ เปรียบดังสายฝนที่โปรยลงมาตอนฉันไม่รู้มาคิดดูแล้วนี่แหละความรักแท้มีจริง เมื่อเธอหลับตา เธอคงจะเห็นภาพใครขึ้นมาใช่ไหม เมื่ออายจนแค่หน้าแดงแล้วเธอเพิ่งจะได้รับรู้ความรู้สึกนั้นเธอก็รักฉันหมดทั้งใจ ตกหลุมรักฉันเป็นไงรู้หรือเปล่าเธอจะละลายเพราะความรักฉันนั้นทั้งหมดใจ ตกหลุมรักฉันเป็นไงรู้หรือเปล่าเพียงเธอมองมาก็ทำให้เธอรักฉันหมดใจ See my eyes ตกหลุมรักฉันใช่ไหม See my eyes ตกหลุมรักฉันทั้งใจ บอกรักฉันเบอร์รันรักเธอจะบอกความจริงออกไปเธอนั้นทั้งหมดใจ ว่าฉันก็รักเธอรักเธอเหมือนกันคำตอบเป็นนี้จะพูดให้ฟังให้เธอมั่นใจ See your eyes หรือมองแค่ฉันเท่านั้น See my eyes และฉันรักเธอเหมือนกัน See my eyes จะนานเท่าไรก็รักเพียงเธอจากนี้ See my eyes ไม่เคยรู้ตัวว่าได้รักเธอทั้งใจ
우연히도 그렇게 우리 시작됐나 봐. 처음엔 사랑일 거라고.